สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน กันค่ะทุกคน โดยเรานะคะจะต้องกดตรงไหนบ้างนะคะแล้วก็ไปที่ไหนบ้างเดี๋ยววันนี้พลอยสรุปให้ฟังกันทั้งหมดเลยค่ะ ที่สำคัญนะคะบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน นะคะรายได้เริ่มต้นเพียง หมื่นห้าพัน บาทเนี่ยก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตตัวนี้ได้แล้วค่ะ โดยในวันนี้นะคะพลอยจะไปบอกกันทั้งวิธีการสมัครนะคะสิทธิประโยชน์ต่างๆนะคะคุณสมบัติของคนที่จะสมัครได้แล้วก็ขั้นตอนการสมัครทั้งหมดค่ะทุกคน โดยถ้าใครนะคะจะติดตามคลิปนี้กันนะคะก่อนอื่นเลยนะคะก็ฝากที่จะให้เพื่อนๆนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะวันนี้พร้อมแล้วที่จะไปสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน นะคะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างของพลอยได้เลยนะคะพลอยเนี่ยมีการทิ้งลิงก์การสมัครเอาไว้ให้แล้วนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะ ส่วนถ้าใครนะคะพร้อมแล้วก็กดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปในหน้าเดียวกันในหน้าเว็บไซต์ของทาง ยู โอ บี กันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนถ้าเพื่อนๆนะคะ กดผ่านลิงก์ด้านล่างตามที่พลอยบอกเรียบร้อยแล้วนะ เราเนี่ยจะมาเข้าสู่หน้าเดียวกันนะคะในหน้าเว็บไซต์ของทาง ยู โอ บี แบบนี้เลยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรโมชั่นนะคะเป็นตัว Special Deal นะคะทุกคนนะให้เราได้บินนะคะได้ทุกเส้นทางเลยนะคะเพียงแค่เรานะคะสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี นะคะแล้วก็บัตร ยู โอ บี Cash Plus เนี่ยผ่านช่องทางออนไลน์นะคะก็สามารถที่จะได้รับโค้ดส่วนลดของการบินไทยนะคะมูลค่า สี่พัน บาทเลยค่ะทุกคนสิ้นปีแบบนี้นะคะใครที่กำลังจะเดินทางนะคะก็อย่าพลาดที่จะสมัครบัตรเครดิตของทาง ยู โอ บี กันค่ะ โดยโปรนี้นะคะจะอยู่ตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมนะคะถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกสิบเจ็ด เท่านั้นนะคะทุกคนนะเพราะฉะนั้นใครที่กำลังอยากสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน กันแล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เราเนี่ยทำการเลื่อนลงมาเลยนะคะ ในหน้านี้นะคะจะมีบัตรต่างๆ อยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นตัว พี วี ไหมนะคะ Prefer ต่างๆนะคะทุกคนนะโดยให้เรานะคะมาเลือกกดเป็นตัวนี้เลยค่ะทุกคนบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน ค่ะทุกคนนะโดยในการที่เราเนี่ยจะสมัครบัตรเครดิตนะคะทุกคนนะจะมีในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นนะคะให้เราเนี่ยกู้เท่าที่จำเป็นนะคะแล้วก็ผ่อนชำระคืนไหวนะคะจะได้ไม่ต้องเสียดอกเบี้ยนะคะในอัตราเนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นเองนะคะทุกคนนะเน้นย้ำไว้แบบดอกจันเลยค่ะ และถ้าใครพร้อมแล้วนะคะเราไปดูนะคะในส่วนของบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน กันดีกว่าค่ะว่าเขานะคะให้สิทธิประโยชน์อะไรบ้างนะคะแล้วใครที่สามารถสมัครบัตรตัวนี้ได้บ้างค่ะ โดยพอเราเลื่อนลงมานะคะเขาเนี่ยจะมีการแจ้งถึงสิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน เอาไว้ค่ะทุกคน โดยเขาบอกว่าบัตรตัวนี้นะคะสามารถได้รับเครดิตเงินคืนนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะทุกคนที่รถไฟฟ้าแล้วก็รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที ค่ะทุกคนใครที่เป็นสายขึ้น เอ็ม อาร์ ที บ่อยๆนะคะบอกเลยว่าบัตรตรงนี้คือตอบโจทย์มากๆค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเครดิตเงินคืน สิบเปอร์เซ็นต์ที่คาเฟ่อเมซอนนะคะแล้วก็เครดิตเงินคืนอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะคะที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะ Grab แล้วก็วัตสันด้วยค่ะทุกคนบอกเลยว่าบัตรใบนี้นะคะอาจจะตอบโจทย์ใครหลาย ๆ คนค่ะ ทีนี้นะคะเราไปดูนะคะในส่วนของเงื่อนไขแล้วก็ข้อกำหนดนะคะให้เราเนี่ยกดเข้าไปได้เลย ในหน้านี้นะคะก็จะแจ้งเอาไว้ค่ะทุกคนว่าอัตราค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยต่างๆนะคะโดยค่าธรรมเนียมในปีแรกนะคะเขาเนี่ยจะมีการฟรีค่าธรรมเนียมให้เลยค่ะ โดยค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับปีถัดๆไปนะคะจะอยู่ที่ สองพัน บาทต่อปีนั่นเองค่ะ โดยค่าธรรมเนียมรายปีสำหรับบัตรเสริมนะคะ ใครที่เปิดบัตรเสริมนะคะก็จะมีอีก หนึ่ พัน บาทค่ะทุกคน โดยสำหรับค่าธรรมเนียมรายปีนะคะปีถัดๆไปเนี่ยจะได้รับการยกเว้นด้วยนะคะถ้าเราเนี่ยมียอดการใช้บัตรเครดิตสะสมภายในปีนะคะมูลค่า หกหมื่น บาทขึ้นไปนะคะภายใน สิบสอง รอบบัญชีนะคะตัวนี้เนี่ยก็จะยกเว้นค่าธรรมเนียมที่พลอยบอกไปเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะนอกจากนี้นะคะในส่วนของอัตราดอกเบี้ยสำหรับการชำระเงินคืนขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะตัวนี้เนี่ยยังไม่รวมในส่วนของภาษีมูลค่าเพิ่มค่ะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาที่เราใช้บัตรเครดิตนะคะเพื่อนๆนะก็อย่าลืมคำนึงนะคะถึงในส่วนของอัตราดอกเบี้ยด้วยนะคะทุกคนนะอ่ะในส่วนต่อไปนะคะก็จะมีในส่วนของอัตราการผ่อนชำระค่ะทุกคนคืนขั้นต่ำนะคะก็คือจะไม่ต่ำกว่าร้อยละแปดของยอดเงินนะคะตามที่ใบแจ้งยอดบัญชีนะคะในแต่ละเดือนนั่นเองนะคะทุกคนนะโดยเริ่มนะคะตั้งแต่รอบบัญชีก็คือหนึ่งมกราคมหกเจ็ดเป็นต้นไปนะคะทุกคนนะใครที่จะผ่อนชำระสินค้าขั้นต่ำนะคะก็อย่าลืมดูในส่วนของอัตราดอกเบี้ยตัวนี้กันเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนนะแล้วก็ในส่วนต่อไปค่ะทุกคนจะมีค่าธรรมเนียมค่ะสำหรับใครที่ทำการเบิกถอนเงินออกมานะคะค่าธรรมเนียมตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะคะของเงินสดที่เบิกถอนในแต่ละครั้งนะคะทุกคนนะแล้วก็ในส่วนสุดท้ายค่ะทุกคนจะเป็นระยะเวลาการชำระโดยปลอดดอกเบี้ยค่ะการที่เราใช้บัตรเครดิตเนี่ยเราสามารถที่จะไม่ต้องชำระดอกเบี้ยได้ด้วยนะคะทุกคนนะก็คือเราเนี่ยจะต้องชำระนะคะทุกคนนะตามกำหนดเนี่ยสูงสุด ห้าสิบห้า วันนะคะนับจากวันที่สรุปยอดรายการครั้งก่อนนะคะถ้าเราจ่ายภายใน ห้าสิบห้า วันนี้นะคะก็คือจะปลอดดอกเบี้ยกันไปเลยนั่นเองค่ะทุกคนแต่ก็จะต้องเป็นยอดที่มีการชำระแบบเต็มจำนวนนั่นเองนะคะทุกคนนะทีนี้นะคะเราได้รู้ในส่วนของอัตรานะคะพวกค่าธรรมเนียมนะคะแล้วก็ดอกเบี้ยต่างๆไปแล้วนะเรานะคะไปดูกันต่อนะคะในส่วนของคุณสมบัติของคนที่จะสมัครได้กันดีกว่าค่ะโดยคุณสมบัตินะคะทุกคนนะก็ขอให้เป็นคนนะที่มีอายุนะคะอยู่ในระหว่าง ยี่สิบ นะคะถึง หกสิบ ปีนะคะก็สามารถที่จะสมัครบัตรเครดิตใบนี้กันได้แล้วค่ะโดยรายได้นะคะทุกคนนะสำหรับรายได้ต่อเดือนของคนไทยนะคะขอที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปก็สามารถสมัครได้แล้วนะส่วนในฝ่ายของชาวต่างชาตินะคะจะอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทขึ้นไปนั่นเองค่ะโดยอายุงานนะคะในฝ่ายของพนักงานประจำนะคะขอให้มีอายุงาน สี่ เดือนนะคะแล้วก็จะต้องมีการผ่านการทดลองงานด้วยค่ะส่วนเจ้าของกิจการนะคะจะอยู่ที่ สาม ปีขึ้นไปนั่นเองค่ะโดยเอกสารประกอบการพิจารณานะคะสำหรับคนไทยนะคะทุกคนนะจะเป็นสำเนาบัตรประชาชนนะคะด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะหนังสือรับรองรายได้นะคะสลิปเงินเดือนค่ะแล้วก็เป็นตัวเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะแล้วก็สำเนาบัญชีส่วนตัวนั่นเองค่ะทุกคนส่วนในฝั่งของชาวต่างชาตินะคะก็จะมีในส่วนของหนังสือเดินทางต่างๆนะคะใบอนุญาตการทำงานตัว work permit นะคะหนังสือรับรองรายได้นะคะสลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดนะคะแล้วก็สำเนาการจดทะเบียนบริษัทนะคะอันนี้เนี่ยในฝ่ายของชาวต่างชาตินั่นเองค่ะทีนี้นะคะเขาก็จะมีนะคะในส่วนของเงื่อนไขนะคะทุกคนนะของตัว Special Deal นะคะที่ตัวนี้เนี่ยที่พลอยมีการแจ้งเอาไว้แล้วเนอะว่าจะมีในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลานะคะถึง สิบเอ็ด พฤศจิกายน หกเจ็ด นี้ค่ะซึ่ง เพื่อนๆเนี่ยสามารถอ่านรายละเอียดแล้วก็เงื่อนไขตรงนี้กันได้เลยค่ะโดยสรุปแล้วนะคะของบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน นะคะพลอยเนี่ยได้สรุปกันให้ฟังกันแบบละเอียดเลยนะคะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นสิทธิประโยชน์นะคะที่บัตรใบนี้ให้กันนะคะทุกคนนะอัตราค่าธรรมเนียมต่างๆนะคะอัตราดอกเบี้ยต่างๆก็สรุปไว้ให้แล้วนะคะแล้วก็คุณสมบัตินะคะก็ได้แจ้งกันเอาไว้ทั้งหมดแล้วค่ะใครนะคะที่ฟังมาแล้วนะคะเฮ้ยฉันผ่านหมดเลยนะคะทุกคนนะเราไปดูในส่วนของวิธีการสมัครกันดีกว่าค่ะสำหรับการสมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะเพียงแค่เพื่อนๆนะคะกดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะตามที่พลอยบอกเมื่อกี้แล้วนะคะทุกคนนะเราเนี่ยสามารถเอกออกจากหน้านี้ได้เลยนะคะถ้าใครเข้ามาอ่านตามพลอยกันนะแล้วก็เวลาที่เราเข้ามาแล้วนะคะเพื่อนๆนะให้เพื่อนๆเนี่ยทำการเลื่อนลงไปที่ด้านล่างสุดได้เลยนะคะคราวเนี่ยจะมีการให้เรานะคะทำการกรอกข้อมูลค่ะทุกคนจะเป็นในส่วนของชื่อนะคะนามสกุลของเรานะคะหมายเลขโทรศัพท์ค่ะอีเมลของเรานะคะแล้วก็ช่วงรายได้ต่อเดือนของเราค่ะทุกคนแล้วก็บัตรเครดิตที่เราต้องการสมัครค่ะซึ่งถ้าใครกดบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน มาแล้วนะคะเขาก็จะเลือกเป็นบัตรเครดิต ยู โอ บี วัน ไว้ให้แล้วนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะกรอกข้อมูลด้านบนเสร็จเรียบร้อยนะคะมากดต่อที่ยอมรับเงื่อนไขตรงนี้ได้เลยนะคะแล้วก็อ่านรายละเอียดนะคะทุกคนนะหลังจากนั้นก็กดยอมรับได้อีกนะคะแล้วก็กดคำว่าส่งข้อมูลนั่นเองค่ะหลังจากที่เรานะคะทำการส่งข้อมูลไปเรียบร้อยแล้วนะคะข้อมูลของเราเนี่ยก็จะถูกส่งให้กับธนาคาร ยู โอ บี ค่ะหลังจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยทำการรออยู่ที่บ้านได้เลยนะคะเพราะว่าพนักงานจากทาง ยู โอ บี นะคะจะติดต่อมาหาเราค่ะพูดคุยเกี่ยวกับบัตรเครดิตที่เราสมัครนะคะแล้วก็จะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องเอกสารต่างๆนะคะและเขาเนี่ยก็จะส่งคนมารับเอกสารให้เราถึงที่บ้านเลยนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งวิธีการสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี นะคะผ่านช่องทางออนไลน์บอกเลยว่าง่ายมากๆเลยค่ะใครที่อยากสมัครตามกันแบบนี้นะคะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างที่พลอยมีการทิ้งเอาไว้ให้เลยนะคะทั้งในตัว description แล้วก็ในตัวคอมเมนต์เลยค่ะวันนี้นะคะก็เอาวิธีการสมัครบัตรเครดิต ยู โอ บี มาฝากกันนะคะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมอีกคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย